ไอ้แก้วช็อตไป
บ้านเนี่ยไปเก็บยา
ได้
พี่เปานี่พี่เปา
ฝั่งนู้นมีเรือเปล่า
เรืออยู่ที่พี่เจษพี่
ครับลุง
พี่ไปบอกคนในแก๊งว่าพี่เห็นไอติแทงไอแจ็ค
ฮะ
ห่อไปแล้ว ไอแจ็คโดนอุ้มไอติอุ้ม
ตอนไหน
เมื่อกี้
บอกคนในแก๊งว่าไอตีแทนไอตีแทนแจ็ค
ใช่ น่าจะจบ
อันนี้จริง
โลพี่
โอเค แทงเลยเหรอเมื่อกี้แจ็คมันมาด้วยเหรอลุง
อืม
แล้วไงต่อลุงไปบอกแล้วไงต่อ
ก็แค่ไปบอกเฉย
โอเคครับ
ๆแล้วไม่กดเคสตำรวจด้วย
เอ้ยพวกเรารวม เมื่อกี้
รวมทุกคนโอเคหมดเวลาเล่นละ
เมื่อกี้ลุงบอกว่า อาติแทงแจ็ค แล้วห่อไปแล้วไม่กดเคส น่าจะจบโล
บาดาบู
ไม่รู้นะข้อมูลมาแค่นี้
รออะไรพี่หาดิ แล้วกูไม่อยู่บ้านไอเจเย้
กูไปกับใคร
อ้าวมึงสรุปมึงไปช่วยคนออกแก๊งเหรอเนี่ย อันนี้มึงจะไปไหนกันเนี่ย
ตามหาอาติครับ
ตามหาทำไมอะช่วยเหรอ
มันก็ต้องคุยกันก่อนนะพี่
คุยเรื่องคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอคุยมันคุยกันแล้ว
ยังไม่เคลียร์เลยพี่มันคุยยังไม่เคลียร์เลย
ไปพี่ไปด้วย
พี่เบิกรถ
จิบหายละ
พิมพ์เรียกวอลในแชทเลย
ช่วยดิเขาอยู่ไหนอ่ะ ช่วยไปช่วย
ฮัลโหลครับลุง
ว่าไง
ดีเลของตินครบแล้วนะคะ
โอเคเดี๋ยวว่าไป
ไม่ตะโกนบอกเลยเนี่ย
เนี่ยคุยตรงนี้เลย
เลขเดิมไงเลขเดิมไง
คุยอะไรหมายถึง
คุยวอตรงนี้เลยถ้าพิมพ์ในดักแชทเขาก็เห็นเหมือนกัน
กูไม่ไปนะเพราะว่า มันออกแก๊งเองอ่ะ กูไม่ไป อยากทำอะไรก็ทำแต่กูไม่ไป
แล้ว
แจ็คออกไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ออกแก๊งแล้วแบบจบลงไงพี่
เอาพี่แล้วอย่างนี้
เนี่ยพี่คุยวอตรงนี้เลยเราจะวอเลขอะไรอ่ะ
เออ
เราเลขไหนอะ
แต่เนื้อผมไม่แกคิดเลขวอเลย
คิดเลขวอลเลยตอนเนี้ย
แต่ไม่ต้องพิมพ์ลงดักแชทนะ โอเคครับพี่1 1 2 2อย่าพิมพ์ลงดักแชทนะพี่เลขวอ
เลขอะไรนะ
แล้วลุงไม่ไปเหรอครับลุงไม่ไปเหรอ
ไม่ไปพี่
ทำไมอะไปดิลุง
ไปเพื่อ
อ้าวโอเค ใช้ได้เลย ลุงยังไม่ไปเลยอ่ะลุง ไปเถอะ ไอ้นี่ลุง
มึงก็ไปดิกูไม่ไป
เอาลุงเรื่องที่ลุงก่อนนะเรื่องเนี้ย ลุงยังไม่มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบหน่อยเหรอลุงไปเถอะเดี๋ยวว่าผมขอ ได้สักนิดนึงก็ได้
อ่ะมึงพูดมาก็กูก่ออะไรเซิร์ฟ
ก็ลุงไงลุงก่อวอร์ดไงก็ลุงเป็นคนก่อวอร์ดเรื่องนี้ขึ้นมาถูกต้องไหมล่ะลุงก็ต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบสักนิดนึงก็ได้เนี่ยตอนนี้แหละที่ทำให้สังคมเขามองลุงเปลี่ยนไปไป เราลองพยายามทำอะไรเพื่อสังคมกันเถอะไป ลุกขึ้นไป Let's get do it ลุงไปเถอะ10 นาทีแล้วนะแล้วเอาตึงด้วยอับดุลเชียโบ้ดิไม่ขึ้นแจ้งเตือนสักทีอ่ะ
ไม่ไป
รู้ว่าอยากไปรู้ในใจอ่ะ อันนี้ปะ กฎมันแข็งได้แต่ยกเว้นวันนี้ไป เริ่มพรุ่งนี้ก็ได้เริ่มพรุ่งนี้ก็ได้กฎไปวันนี้ค่อย เร็ว
เฮ้ยไปเลยกูอยู่นี่อ่ะ
ไม่เอาไปด้วยกัน
เลยไอพีคมึงไม่ไปใช่ไหม กูก็ไม่ไป
ไม่รู้ต้องทำยังไง
แล้วมึงไปไหนอ่ะ
รู้อ่ะไปดิเจ๊
แล้วมึงไปไหนอ่ะ
ใครอ่ะ
อยู่กับลุงก็ได้อ่ะอยู่กับลุง
อ่ะโอเค เยี่ยมสุดยอด
มึงเป็นคนเก่ามึงก็น่าจะรู้หรือเปล่า
ลุงไปค่อยไป
นามสกุลมึงอะไรอ่ะ
คนเก่าที่ไม่เคยเก่า
นะจ๊ะ
อะไรนะอะไรนะ
<laughs>
พิงนะจ้าเหรอเย้ก็เท่อะ
อืม
พิงนะจ้า เฮ้ยแต่คนเก่าก็ใช้
เอาเป็นว่าถ้าคนนามสกุลกูรู้กันจะไม่สม
พี่สมนามสกุลอะไรพูดไปพี่
แค่มองตาก็รู้ใจ
ไม่มีอ่ะไม่
กูไม่ไปแค่นั้นแหละ
สมชาย โมเนต
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่เหรอ่ะใช่นายคนนั้นนะ
สมชายโมเนตเหรอ
เมียมันทิ้งไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห โอเค
มึงเห็นเมียมันอยู่ในเมืองไหม
สมชายจันทคาร
เบิร์ธเดย์ครับพี่
ล่ะกูถามมึงหน่อยเลย
โอ้โหพี่สมพี่อย่าเพิ่งเป็นไรไปพี่
ทำไมรถกูมีสองคันมาเซิร์ฟ
รถลุงบัสผมเลยแคสเนี่ยลุงเก็บเด็ก
ขับรถเล่นดีกว่า
ได้
มีสองคันฟรีปะเนี่ย
ไป
มาแล้วก็ไป
อ่ะแค่เนี้ย
อืม
โอเค ได้เลย
อ่ะไม่รู้จะไปไหนไกล นับ
ซิกซิกซิก
แล้วพวกนี้ไปไหนเนี่ยพวกมึงไปไหนเนี่ย
ดูครับไม่รู้จะหาที่ไหนเลย
20 นาทีแล้วนะ มันนั่งเบสในห้องน้ำไม่ออกแล้ว แจ๊คทิ้งกูทำไม แจ๊ค ในกล้องมีในบ้านมีกล้อง CCTV นะ
วันเกิดกู เป็นวันเดียวกับวันเกิดโดราเอมอน
เฮ้ยเอาดี
เจ๋ง
โอเคเดี๋ยวไปหาโทรยากิมาให้ เดี๋ยวเดือนนี้ให้โทรยากิเลยงั้นอ่ะลุงน่าจะชอบ ไส้อัลมอนด์นะ
อยากรู้อะว่ามันคุยอะไรกันอะ
เมื่อกี้เหรอ
อืม
โอ้โหคุยกันน่าจะประโยคน้อยมากเลยนะ
กูว่าแจ็คไม่คุย
เออ น่าจะ
ไม่อยากยุ่งอ่ะ กลัวเรื่องมันจะใหญ่
อ่ะนี่ใหญ่ไปได้มากกว่านี้อีกเหรอเนี่ย
ยื่นทำอะไรกันอ่ะ
นี่ยังไม่ใหญ่กันเนี่ยตอนเนี้ย
ฟังลุงพูดอยู่
เฮ้ยสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณลุง
ของขวัญกูอ่ะ
ลุงอยากได้อะไรอ่ะ เอากี่จุ๊บทีเดี๋ยวเจ๊ไปหาเลย
มึงลดความอ้วน
โอ้โห
ขออย่างเดียว
ลดความเสี่ยงด้วย
เรื่องยากเลยลุง
ลดความเสี่ยงเรื่อง
มันคงจะลดได้อ่ะไปทีไรกี่ไรอ่ะดูดิ
ลดได้ถ้าจะลดอ่ะลดได้
คงจะลดเล่
อยู่ที่คนหรือเปล่าเนี่ย
ลดได้กินแค่ไหนก็ลดได้
ไม่ใช่เขาอ้างไว้
ถ้าจะลดนะ
เอากี่โลอ่ะลุง
มึงแดกไอเนี่ยเดี๋ยวที่เขารีวิวอ่ะ
อะไรอ่ะ ยาลดน้ำหนักอ่ะนะ
ภาพมายา
โอ้โห ก็เห็นเขากินไปเขาออกกำลังกายด้วยมันไม่ลดอะแปลก เขาบอกว่ากินอย่างเดียวก็ลดนะแบบไม่ต้องออกกำลังกาย
กินข้าวเปล่า
มาเซิร์ฟมาขับรถเล่นดีกว่าเซิร์ฟขับดิ เซิร์ฟ
พี่เซิร์ฟอย่าลืมส่งตังแก๊งนะพี่เซิร์ฟ
ขอให้ครีน้อยลงหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เซิร์ฟ เซิร์ฟ ขับรถดิ
อ่ะลุง
ขับรถดิ
เอาไปดิไปดิ
ไปไหนก็ได้ตามใจมึงอ่ะ
มีความสุขมากๆนะครับ
ก็ไปหางานทำดีกว่าปะ ไปรับจ้างแหกคุกดีกว่าคนเต็มเลย
วออะไรวะ วออะไร
นะ
วออะไรอ่ะ
วออะไรอ่ะ
มันบอก
วอพวกเราเหรอไม่มี แต่บอกให้เขาวอให้ก็ได้3446
ไปไหนก็ได้
โอเคไปไหนก็ได้ขับชิว
กูขับเอง
ๆอ่ะ
ใจละ
โอเคอ่ะ นี่เห็นเป็นวันเกิดแล้วเนี่ยก็เลยตามใจแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 ฮัลโหล
test test test
test test test
เฮ้ยมึงชนกูทำไมเนี่ย
พี่ชนเลยครับพี่ชาย
สวัสดีครับลุง
โหลว่าไง ไม่มึงก็เข้า บอกมึงดีกว่า
รออะไร
บอกอะไรนะ1122ลุง1122
หลานย่าโมไม่เอากันถึงตาย
1 2 3 4 5 I love you
เยอะๆได้ยินได้ยิน
เฮ้ยมึงขับรถเล่นนะแถวไหนอ่ะอยากขับรถเล่นเป็นเพื่อนด้วยอ่ะ เจอป่ะ
นี่ผมอยู่แถวหน้าคุกนะ
ล่าสุดเขาบอกว่าเขาเจออยู่แถวเขากังหันนะ
ใช่ล่าสุดเขากังหัน
ไกลแล้วไปไกลแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้วนานแล้วสักพักแล้ว
ไม่แน่ใจว่าเขาไปจะไปทางไหนนะถ้าหน้า
เขาอีกแน่นอนเขาอีกแน่นอน
เข้าเมืองปะ
เขาอีกอ่ะ
ที่กี้วิ่งมาทาง สาหร่ายไม่เจอ
ลุง
ถ้ามาทางสาหร่ายไม่เจอกับ
ข้างหลังข้างหลังบนเขาบนเขา
เข้าเมือง
บนเขาขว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 า
เนี่ยตอนนี้ตรงยาว
กี้ไม่ใครไปบ้าง
นี่ไงขวานี่ไง
ไม่จะตาย
ทางไอ้นี่นะ
ขวา
เขา หน้าคุกเข้าเมืองนะ
มึงบอกเพื่อนสิไอ้โง่
ผมหลอกลุงผมหลอกลุงผมหลอกลุง
10 ปีแล้วครับลุง
ไอ้โง่ บอกเพื่อนดิไอ้โง่
แถวเลเวลนะ เข้าเมืองเหรอหรือว่าเบี่ยงออกมาทางนี้
เมืองก็ต้องเข้าทางไอ้เนี่ยทางไดมอนด์เฮดอ่ะ
ไปกำลังไปอยู่หลังคุก
ตามแลบได้ปะ
เต้นโคเอียไปดักด้วยนะเต้นโคเอีย
2 วันก็วันเกิดผมแล้วเหมือนกัน
ชอบ แบบสาลายอ่ะ จอดไว้เฉยๆก็ได้
เจอฮอไปทางไอ้นี่300 คันเนี่ย
ได้กดเคสนะ
แต่อย่าลืมนะตอนนี้มีเคสอุ้มหลายแก๊งมาก เฮ้ยมีแก๊งเดียวแต่เขาน่าจะอุ้มมันเยอะซาเวดอ่ะ
เอส ตอนนี้ผมขับอยู่นะยังไม่เจอ
ลงโซนบ้านหัวใจนะตอนนี้
โอเค
นี่เลย รถขวาล่าง ขากลับ
เข้าไปก่อน
ฮัลโหลจาน
ข้ามพันสาม
เลขวอ1122 1122
บอกให้มันอยู่คนละมุมกันดิ
แถวเขาตกกุ้งอยู่นะ
เขาเขื่อนนะ
Happy Birthday ครับพี่ชายผม10 เดือนแล้วครับ พี่เอฟครับอ่านข้อความของผมหน่อยเถอะครับก่อนที่ผมจะจากโลกนี้ไปแต่ผมมีพี่เป็นไอดอลนะครับขาดผมไม่ได้จากสตาร์ลอด
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ50 บิตด้วยนะครับ หาไม่เจอหรอก มึงว่ามันจะเป็นยังไงวะเซิร์ฟ
หมายถึง
เนี่ย
เนี่ยคืออะไร
ไอ้ตีไก่แจ็คไง
อ๋อไม่รู้ว่ะ แต่ เอาจริงอะถ้าผมถามแบบว่าด้วยเหตุผลเลยนะผมมองว่าไม่น่าจะเกิดอะไรอะ เพราะว่าถ้าเป็นลุงอะลากไอ้แจ็คอะอันเนี้ยผมมองว่า มันน่าจะตายไอ้แจ็คอะแต่ ผมคิดว่าพี่ติแม่งฆ่าใครไม่ได้
ทำไมเงียบกันจังอ่ะ
ก็ว่างั้นแหละ
เจอเลย
ด้วยที่ความเป็นเขาอะเขาไม่สามารถฆ่าใครได้
ตอนนี้อยู่ไฮเวย์สาหร่ายอ่ะ
9 เดือน
ผมว่าความเหี้ยม
มั่นใจ
เขาน้อยจัดอะ
เออพูดอย่างนี้แล้วสิ้นใจหน่อยโอเค
อันนี้พูดจากการที่เราอยู่กันมานานนะหมายถึงอะ ถ้าเป็นลุงเนี้ยผมว่าลุงฆ่าใครได้ถ้าเป็นผมเนี้ย น่าเป็นห่วงอยู่ ใช่ไหมล่ะ
SBD ครับคุณลุงงงมีความสุขมาก
ถ้าลุงสั่งผมทำนะผมบอกเลยไอ้แจ็คอะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ถ้าลุงสั่งนะหมายถึงว่าถ้าลุงสั่งนะบนโลกใบนี้
แต่กูไม่ได้สั่งไอ้ตีนะ
ใช่เขาไม่ทำหรอก
ใช่
ฆ่าใครไม่ได้หรอกต่อให้ลุงสั่งเผลอๆเขาก็ไม่ทำด้วยมั้ง ฆ่าใครไม่ได้หรอก
อยากให้แจ็คกลับมาหรือเปล่า
อาจจะแบบว่าไปคุยกันแบบว่า moment แบบว่าใต้ตีนป่ะ
ยังไงวะ
แบบว่าอุ้มไง แล้วก็คุยไปด้วยปรับความเข้าใจไปด้วยอะไรอย่างงี้
ก็จริง
แต่ก็มันก็ไม่แน่หรอก
แต่กูบอกให้ตีจัดการนะหมายถึงแบบว่าเอาแล้วแต่มึงเลย
ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะว่าทะเลาะกันหนักแค่ไหน เพราะว่าหน้าที่ของผมหมดแล้วผมช่วยเขาไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วทั้งสองคนนะ พอวันนี้เขาก็ต้องตัดสินใจกันเองแล้วว่าเขาจะ มีแบบรูปแบบไหนกันอ่ะ เหมือนผมเป็นคนนอกแล้วตอนเนี้ย
ดีครับพี่เอส
อยู่บ้านพักคนชราดีกว่าไหม
4 เดือนแล้วลุงงง
กูกับมึงอะ
<laughs>
นี่เสียงรถ อ๋อ
ไม่กดเคสตามยาก
ใช่ไอ้เหี้ยยังไม่กดเคสด้วย
แต่ถ้าสำหรับผมนะมีใครจะฆ่าผมผมกดเคสนะผมบอกเลย แต่ว่าผมก็ให้มันฆ่านะแต่ผมก็จะกดเคส <laughs> ผมอยากให้มันแบบว่าตื่นเต้นอะ แล้วลุงทำเพื่ออะไรเนี่ยตอนเนี้ย ผมอยากจะรู้จริงๆว่ะ มันร้อนหรือยังไงวะเนี่ย
ให้เจมารับดิ
เวลาเราเยอะมากเหลือเฟือมาก จริงๆ ตอนเนี้ย
ก็อย่างที่มึงบอกอะไอ้ตีทำไม่ได้หรอก ขอให้เป็นแบบนั้น
ชัวร์ชัวร์ แต่ทุกคนมีมุมที่แบบหน้ามืดเหมือนกันทุกคนนะ แต่ไม่น่าหรอกไม่น่าจะมีหรอกพี่เตี๋ย เขาเป็นสาวสาวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยทุกวันนี้
ทำไม
รู้ เขาออกแนวสาวๆอยู่นะ ไม่มีเบอร์เจแฟงว่ะลุงแต่ให้มาดีมารับแทน ฮัลโหล มาดีมารับพี่กับลุงหน่อยรถสี่รถสี่เอารถสี่เนาะ
ลงข้างล่างเนี่ย
เออมารับลุงหน่อย อ่า อ่า
อ่ะ spoil ดิ spoil ทำไม
เหลืออีกประมาณ20 นาที20 เศษๆคร่าวๆคร่าว
แล้วไปเที่ยวมาวันนั้นเป็นไงบ้าง
ๆใคร
มึงอะ
ผมอะ ไปวันไม่ได้ไปไหนเลยทำบุญทั้งวันเลยลุง แล้วก็ไปตัดแว่น
ตอนเช้าทำบุญตอนดึกทำบาป
เฮ้ย ไม่ หมุนเดี๋ยวผมก็ไปอีกเนี่ยวันที่ 10เนี่ยวันเกิดน้องเนี่ยไปอีก
ไปเลยครับพี่ ผมเดินกลับ
โอ้โห
ดีมาก มาดี
เสียสละจริงว่ะไอ้หน้าหมี โอเคเนาะ thank you เนาะ
เฮ้ยรถมันโคตรดีเลยอะ รถพังยากจัด แล้วกูได้เหินใหม่เซิร์ฟ
มันใช้เวลาไปแล้ว โอเค โอเค
อ๋อดีอะ
โอเค เฮีย โอเคผมจะได้จำภาพพวกนี้ไว้ไงแล้วแบบเวลาผมใกล้ตายอ่ะผมได้รู้อ่ะได้คิดถึงลุงอ่ะอ๋อลุงไม่มาไม่เป็นไรนะเว้ยไอ้เฮียกำลังเหินอยู่ โอเค
เห็นชื่อเปล่ามึงเห็นชื่อหรือเปล่า
อ๋อไหนอ่ะ อ๋อ อ๋อปิดบังใบหน้าอุ้ยโดนปิดบังใบหน้าด้วยว่ะดุนเชียว ตำรวจเก่ง35 คนนี่ขนาดไม่กดเคสเนี่ย
อุ้มศพบวกปิดบังใบหน้าไอ้ควาย
ไปดิไปดิไปเยี่ยมเขาหน่อยดิป่ะไปดูใจในคุกหน่อยดีว่าป่ะ ว่าหรือว่าเราต้องมายุ่งอีก
ต้องเข้าไปถาม
ลุงไม่ใช่เป็นหนังอินเดียเลยนะไอ้แจ็คตื่นมาแล้วฆ่าพี่ตีต่อไอ้เหี้ยทีนี้กลายเป็นหนังอีกม้วนหนึ่ง อะไรนะ หนังอินเดียเลยไล่ฆ่ากันไปกันมา
ว่ะ ไม่ในความคิดกูมองว่าไอ้แจ็คยอม
สุขสันต์วันเกิดที่ลุงรีเบิร์ที
ไอ้เหี้ยเบิร์ดอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ยังไม่เจอเลย
ต้องหามันดิ
อยู่ร้านเกมหรือเปล่า ช่วงนี้งานชุมจ้ะ แกบอก
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน